ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ครูหมอนอิงเปิด Facebook ใหม่นะครับ หลังจาก Facebook เก่าเนี่ยหลายคนบอกว่าค้นหาไม่เจอนั่นเองครับ หลังจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เลยครับทุกคนเรียกได้ว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยก็ได้มีการทักมาถามข่าวทางด้านครูหมอนอิงนะว่าสรุปแล้วเนี่ย Facebook ของคุณครูหมอนอิงหายไปไหนใช่ไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทุกคนอันนี้เราก็ไม่ทราบสาเหตุจริงๆนะว่า Facebook ของคุณครูหมอนอิงเนี่ยหายไปไหน หรือว่าปิดไปไหนแต่ณตอนนี้ครับทางด้านครูหมอนอิงครับทุกคนก็ได้มีการเปิด Facebook ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ชื่อว่าหมอนอิงสิริวิภานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนใครที่นะครับอยากติดตามครูหมอนอิง หรือว่าเหมือนแบบใจจะขาดแล้วเพราะว่าไม่ได้เห็นหน้าครูหมอนอิงในแต่ละวัน หรือว่าไม่ได้เห็นครูหมอนอิงเนี่ยอัปเดต รูปอีหลาน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงให้กับพวกเราได้ชมกัน ตอนนี้นะครับทางด้านครูหมอนอิงเนี่ยก็ได้มีการเปิด Facebook ใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะถูกปิดชั่วคราวก็เป็นได้ครับทุกคนสำหรับ Facebook เก่า หลายคนก็บอกว่าโอ้โหเสียดายผู้ติดตามมากเลยนะน้องอุ้มอิมเพราะว่าหนึ่งเลยครูหมอนอิงผู้ติดตามเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะว่าหลายคนก็จะได้ดูไลฟ์สไตล์ของคุณครูหมอนอิง ได้ดูไลฟ์สไตล์ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่ทราบจริง ๆ ว่า ทำไมเนาะทำไมเฟซถึงโดนปิดไป แต่ทีนี้ครับทุกคนพอเปิด Facebook มาใหม่เนี่ยตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปกดติดตามกันได้แบบรัวๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมีข่าวกระแส เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้ contact การติดตามแล้วกันเนาะหมอนอิงสิริวิภานะครับน้องเนี่ยก็ได้มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรน้องได้มีการเปิด Facebook ใหม่ขึ้นมาแล้วสำหรับครูหมอนอิงนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าของคุณครูหมอนอิงเนี่ยแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างที่จะอยากจะเข้าไปติดตามเนาะแล้วก็เข้าไปเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปอยากจะเห็นไลฟ์สไตล์เวลาทำอะไรต่างๆนั่นเองครับทุกคนเนาะเวลาที่อยู่ใกล้ๆน้องนั่นเอง หรือครูหมอนอิงทำอะไรเนี่ยแฟนคลับก็อยากจะทราบนั่นเองครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าหลายคนเนี่ยใจแทบขาด หลังจากที่ครูหมอนอิงครับทุกคนได้คือค้นหาไม่เจอวันเถอะอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยก็ค้นหาไม่เจอเช่นเดียวกันครับทุกคนสำหรับเฟซบุ๊กใหม่ของคุณครูหมอนอิงนะซึ่ง นะครับไม่แน่ใจเลยว่าที่เกิดที่โดนปิดไปเนี่ยเพราะว่าอะไรนั่นเองครับทุกคนหรือว่าโดนแฮ็กหรือว่าโดนอะไรนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นครูหมอนอิงก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้พูดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าตอนนี้ครูหมอนอิงเนี่ยมี Facebook อันใหม่นั่นเองครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวอิ่มข่าวกระแสจะเผื่อทุกคนอยากจะไปติดตามเนาะ Facebook นี้เลยนะครับ ครูหมอนอิงสิริวิภาขออนุญาตนะครับขออนุญาตครูหมอนอิงด้วยเพราะว่าแฟนๆหลายคนคือถามถึงคือแบบใจจะขาดนะครับไม่ได้ดู Facebook ครูหมอนอิงหนึ่งวันเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดน้องมากที่สุดนะครับสำหรับครูหมอนอิงแล้วก็เวลามีข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยครูหมอนอิงก็จะมีการแชร์ลง Facebook ตัวเองตลอด เราก็จะได้เห็นเนี่ยตามช่องทางของครูหมอนอิงนี่แหละนะครับที่ได้มีการแชร์หรือว่าได้มีการเขาเรียกว่าอะไรได้มีการแบบอัปเดตเนาะให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ชมกันนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็นะไปติดตามกันนะครับทุกคนสำหรับ Facebook ใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่แน่ใจว่าอันเก่าเนี่ยจะถูกปิดชั่วคราวหรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวจะเปิดออกมาอีกครับทุกคนเดี๋ยวก็ต้องมารอติดตามกันก็แล้วกันเนาะตอนนี้ก็คือไม่ทราบต้นสายปลายเหตุจริงๆว่าเกิดจากอะไรขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สำหรับใครที่แชทมาถามอุ้มอิ้มไม่ว่าจะเป็นในด้อมอะไรต่างๆเนี่ยก็ตอนนี้นะครับสามารถเข้าไปนะครับกดติดตามครูหมอนอิงได้เลยนะครับวันนี้ก็มีการไลฟ์สดนะสำหรับทางด้านครูหมอนอิงนะครับก็ ก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่า ลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะก็อยู่ใกล้ชิดที่สุดทางด้านครูหมอนอิงนะครับก็ได้ดูผ่านไลฟ์เท่านั้นเองนะครับเมื่อวานนี้หลายคนมีทักมาถามอุ้มอิ้มนะว่าอุ้มอิ้มเฟซบุ๊กครูหมอนอิงเหมือนโดนปิดหรือเปล่าหรือว่าถูกปิดก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุจริงๆนะครับทุกคนว่าเกิดจากอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้อุ้มข่าวกระแสนะครับก็ต้องฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครับให้กับทางด้านครูหมอนอิงกันนะครับนะอย่างที่บอกว่าครูหมอนอิงเนี่ยก็คือเป็นคนที่ทุ่มเทนะทั้งแรงกายแรงใจครับทุกคนกับการมาเป็นติดผู้ติดตามศิลปินเนาะที่บอกว่าโอ้เป็นทั้งบอดี้การ์ดเลยแล้วชื่นชมมากๆครูหมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่ทัศนคติดีเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรไหวพริบดีอย่างเวลาที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยจะเกิดเหตุอะไรครูหมอนอิงก็คือจะป้องกันเอาไว้ก่อนเลยนี่คือครูหมอนอิงก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับยกให้เป็นผู้ติดตามดีเด่นไปเลยครับทุกคนเนาะก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับอย่างที่บอกว่าตัวติดกันแล้วเป็นพี่สาวน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วสำหรับทางด้านครูหมอนอิงนะครับทุกคนมา ก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับทุกคนหมอนอิงสิริวิภานั่นเองชื่อเพราะมากเพิ่งทราบชื่อจริงครูหมอนอิงก็วันนี้แหละนะทุกคนเพราะว่าเปิดเปิดแพลตฟอร์มใหม่แล้วเราก็เพิ่งเข้าไปอ่านนะว่าวันนี้ครูหมอนอิงชื่อเพราะมากนะสิริวิภา ชื่อเหมือนพี่แหม่มสิริวิภาเลยนะครับ น่ารักมากนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนอุ้มข่าวกระแสนะครับก็ต้องฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยเนาะนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระบอกเสียงช่วยกันครับฝากกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะเผื่อใครอยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆของคุณครูหมอนอิงนะก็สามารถเข้าไปนะครับกดติดตามนะครับของทางด้านครูหมอนอิงได้เลยนะครับทุกคนเป็น Facebook ใหม่เนาะ แล้วตอนนี้ครูหมอนอิงรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเป็นเพื่อนแล้วเย้ เป็นเพื่อนกับครูหมอนอิงแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนรีบเพิ่มเพื่อนไปแล้วก็รีบกดติดตามด้วยนะครับ รีบรีบเพิ่มเพื่อนไปเลย อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสำรองหรือเปล่า นะอันนั้นมิมคิดว่าน่าจะปิดถูกปิดชั่วคราวไหมทุกคนแพลตฟอร์มเก่าอะเสียดายมากเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผู้ติดตามเป็นแสนนะครับครูหมอนอิงเนี่ยผู้ติดตามเป็นแสนเลย อืม นะทุกคนอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกัน แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่า รัตนาพรแบรนด์นะครับคลอดคอลเลกชันคลอดคอลเลกชันใหม่ออกมาแล้วนะครับ เป็นคอลเลกชันปีใหม่เนาะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เสื้อปีใหม่ของลูกสาวอุ๋งอิงครับทุกคนก็นะครับเข้าไป นะ เข้าไปสั่งกันได้เลย ตอนนี้เขาเปิดมาใหม่แล้วเป็นเสื้อปีใหม่สวยงามมากๆวิ่งก็เพิ่งได้ลงข่าว เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาฝากทุกคนเข้าไปชมเข้าไปดูเข้าไปแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆสำหรับ Facebook ใหม่ของคุณครูหมอนอิงนะครับ